สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าของธุรกิจนะคะว่าทำไมเจ้าของธุรกิจทำไมผู้บริหารยุคใหม่นะคะ ที่เก่งจะต้องเก่งเรื่องคนนะคะในสมัยก่อนเราจะคิดว่าเออมี hard skill นะเป็นสมมุติเป็นผู้บริหารวิศวกรนะคะแล้วก็เก่งในเรื่องของวิศวะนะคะเรื่องของเทคนิคเรื่องของความสามารถต่างๆมี skill ครบนะคะ ก็จะพบว่ายุคนี้พอขึ้นมาเป็นผู้บริหารนะคะ เกิดปัญหาเยอะแยะมากมาย เกิดความขัดแย้งนะคะมีปัญหาเรื่องคน มีอุปสรรคเรื่องคนเยอะแยะมากมายนะคะทำให้ผู้บริหารคนนั้นหรือเจ้าของธุรกิจคนนั้นเนี่ยนะคะ แทนที่จะประสบความสำเร็จได้เต็มศักยภาพของตัวเองนะคะกลับกลายเป็นเจออุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะและเหตุผลนั่นก็คือไม่เก่งเรื่องคนนะคะทีนี้ถ้าถามว่าอยากจะเก่งเรื่องคนนะ นะคะจะต้องเรียนอะไรล่ะนะคะ leadership กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะล้มเหลว อันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะ ทั่วโลกนะคะเหตุผลเป็นเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า leadership program ส่วนใหญ่ก็เข้ามาสอนทฤษฎี นะคะทฤษฎีว่าโอเคมี leadership model แบบนี้เราทำตามแบบนี้นะคะแล้วก็คาดหวังว่าแค่เรียนวันสองวัน แล้วก็ผู้นำองค์กรหรือผู้บริหารหรือว่าเจ้าของธุรกิจสามารถที่จะนำไป apply ได้เลย แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าการพัฒนาที่แท้จริงเนี่ยนะคะ มันต้องพัฒนาเชิงลึกผ่านการ coaching ผ่านการ transform ตัวเอง ผ่านการเกิด self awareness หรือว่าความตระหนักรู้เกี่ยวกับ จุดบอดหลุมพรางต่างๆของตัวเราเองในฐานะเจ้าของธุรกิจผู้นำผู้บริหาร นะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะต้องมีการ สร้างความตระหนักรู้ให้กับตัวเอง ต้องมีการตกผลึกนะคะซึ่งทั้งหมดนี้คำตอบคือการเรียน coaching นะคะเรียน coaching เพื่อ นำมาใช้ในการ self coaching ด้วยนะคะพัฒนาตัวเราเองสร้างความตระหนักรู้ให้กับตัวเรา เรียนรู้วิธีการหาคำตอบ ที่ถูกต้องนะคะให้กับปัญหาของตัวเอง การเรียนรู้ว่าปัญหาหรือว่ารากของปัญหานะคะของอาการปัญหาเนี่ยมันคืออะไร ส่วนใหญ่คนเราเนี่ย มักจะคิดว่าเรารู้ปัญหา แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ค่ะ เรารู้แค่ symptom นะคะนั่นก็คืออาการของปัญหา แล้วเราก็พยายามแก้อาการของปัญหาอยู่งั้นนะนะเหมือนคนที่พยายามแก้ปัญหาโรคกระเพาะอยู่นะนะคะโรคกระเพาะไม่ใช่ปัญหาโรคกระเพาะคืออาการของปัญหา นะคะเราต้องกลับไปหาว่าต้นเหตุของปัญหาคืออะไร นั่นก็คือ root cause ของปัญหาเรานะปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องธุรกิจ ปัญหาเรื่องสารพัดทุกอย่างค่ะ ที่ คนส่วนใหญ่พยายามแก้อยู่ ไม่ได้แก้ที่รากของปัญหา ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุของปัญหา แต่ว่ากำลังแก้ที่อาการของปัญหาอยู่ แล้วไม่รู้ตัว นะคะ ไม่ว่าจะคน ไม่ว่าจะองค์กร ไม่ว่าจะทีมนะคะ coaching จะช่วยคุณได้ค้นหารากของปัญหานะคะแล้วแก้ที่รากของปัญหาหาคำตอบ ที่ใช่ที่เหมาะสำหรับบริบทของคุณสำหรับสถานการณ์ของคุณนะคะสำหรับอุปสรรคและปัญหาของคุณนะคะดังนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดใช้สำหรับการ self coaching และนำไปใช้ในการโค้ชคนอื่นได้ด้วยนะคะนั่นก็คือคนในทีมเราลูกน้องทีมงานคนในองค์กรของเรา นะคะ ก็ได้ประโยชน์ต่อหนึ่งละนั่นก็คือพัฒนาตัวเราเองพัฒนาคนนะสองต่อละแล้วก็ พอเราทำไปเยอะๆในองค์กรของเราในธุรกิจของเราเนี่ยนะคะมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมที่เราเรียกว่า coaching culture นะคะวัฒนธรรมการโค้ช ซึ่งดีมากๆค่ะเพราะว่าทุกคนก็จะมี mindset ในการพัฒนาตัวเองในการหาคำตอบให้กับปัญหาของตัวเองนะคะในการมีความตระหนักรู้ นะคะสร้างความตระหนักรู้ให้กับตัวเองสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนอื่นให้กับทีมนะคะและนั่นแหละพอคนเรามีความตื่นรู้แล้วมีทักษะการ coaching นะคะเราก็จะสามารถพัฒนาคนพัฒนาผู้นำได้อย่างได้ผลจริงๆนะคะมันหมดยุคแล้วค่ะกับการที่เราจะมานั่งเรียนอบรมนะคะ training ใช้ PowerPoint แล้วก็บอกทฤษฎีกับคนแล้วก็หวังให้เขาพัฒนาได้ด้วยตัวเองนะคะมันไม่ได้ผลหรอกค่ะนะคะการพัฒนาคนจริงๆก็ต้องใช้การโค้ชค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับใครที่สนใจมาเรียนนะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ